สวัสดีค่ะ วันนี้จะจ๋าจะพามาดูแปลงหญ้าแพงโกล่านะคะ คือวันนี้เราไม่ได้มาขายหญ้านะคะ แต่พามาดูรถติดค่ะ ข้างหลังนะคะ รถหญ้าที่ฟาร์มติดเมื่อเช้าค่ะ ฝนตกหนัก น้ำขังเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เป็นขี้โคลนนิดหน่อย
Oh no!
เดี๋ยวเราจะเดินลุยแปลงหญ้าไปเลยนะคะ จะมีน้ำเฉอะแฉะนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า 2-3 วันนี้ฝนตกหนักมาก หญ้าเรากำลังจะยาวนะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถทำท่อนพันธุ์ได้นะคะ นู้นทางนู้นรถติดนะคะ เราตัดหญ้าให้วัวเมื่อเช้า เอารถขึ้นมาไม่ได้นะคะ รถไถนาน้อย ติด น้องรถติด เรามาดูฝั่งทางนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นแปลงหญ้าแพงโกล่านะคะ แต่ว่าเรายังไม่สามารถทำท่อนพันธุ์ได้นะคะ ตอนนี้น้องเต้เต้กำลังเอารถขึ้นมานะคะ พี่ใหญ่กับน้องเล็ก เอาเร่งเครื่องเข้าไปค่ะ เร่งเครื่อง นี่ ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ เมฆดำมาแล้ว แปลงหญ้าเละหมดเลยนะคะ
Oh no!
เดี๋ยวเราจะพาไปดูวัวนะคะ จะเป็นฟาร์มวัวของตาเตียงนะคะ นี่ปล่อยน้องออกมากินหญ้าด้านนอกนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกนะคะ เดินเลี้ยงหน้ามาเลย รับเต้เลย มาเร็ว เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว จะได้เก็บผ้า นี่ทางด้านนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าของเรานะคะ ตอนนี้หญ้าแพงโกล่าของเรายัง ไม่ยาวพอที่จะสามารถทำท่อนพันธุ์ได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งจองล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะล็อกคิวไว้ให้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่สามารถทำท่อนพันธุ์ได้นะคะ เพราะว่าหญ้าของเรายังไม่ยาวพอนะคะ เราจะพยายามเร่งปุ๋ย ใส่ปุ๋ยให้น้องนะคะ เพื่อจะได้ มีท่อนพันธุ์ ไว้แบ่งให้กับ ผู้เกษตรกรนะคะ ที่อยากได้พันธุ์หญ้านะคะ ไว้ปลูกไว้ให้น้องบัวนะคะ ถ้าเรามีเรื่องราวดีๆ เดี๋ยวเราจะ อัดคลิปลงไว้ให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง JajarTipa ด้วยนะคะ ถ้ามีเรื่องราวดีๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายและลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ